สวัสดีครับตู่ & ธรรมทองโกโก้ครับไม่ได้ทำคลิปมานานครับวันนี้วันที่ สิบหก สองพันห้าร้อย สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับก็จะมารีวิวเรื่องของการผสมเกสรของโกโก้ นะครับอันนี้ต้นนี้นะครับเป็นโกโก้ข้างบ้านนะครับจะให้เห็นว่า ถ้าต้นที่มันสมบูรณ์ลักษณะดีการผสมเกสรค่อนข้างจะง่ายนะครับเห็นไหมฮะ ผสมเกสรปุ๊บเราติดเลยนะฮะเทียบกับนิ้วผมนะครับ นี่นะครับตัวผู้ตัวเมียเกสรไม่ไม่ห่างกันนะครับ ก็จะทำให้ผสมเกสรในช่อเนี่ยติดลูกเร็วเห็นไหมฮะ ติดลูกเร็วแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมฮะก็จะติดลูกต้นนี้ติดดอกไม่ค่อยเยอะนะครับ จริงๆแล้วนะครับติดดอกไม่ค่อยเยอะ ไม่ใช่ตัวช่วยผสมเกสรนะมดนะครับเห็นไหมฮะ ตัวนี้มันจะเป็น มีเพี้ยแป้งด้วยซ้ำไปนะครับการนำพา นะฮะการติดลูกค่อนข้างจะดีครับ เห็นไหมฮะ ง่ายๆเลยนะครับนี่ฮะ ซูมไปจะชัดครับ จะเห็นดอก จะเห็นเกสรตัวตัวเมียอยู่ตรงกลางนะตัวผู้อยู่ข้างๆนะครับ ค่อนข้างกลีบนะครับ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ถ่ายรูปไปด้วยนะครับ ก็ติดลูกค่อนข้างเยอะครับต้นนี้ครับเห็นไหมฮะ เมื่อวานทำคลิป TikTok ไปนะครับเห็นไหมฮะ การผสมเกสร ให้ดูดอกดอกโกโก้ครับ พยายามซูมเข้าไปให้ดูนะครับ นี่ครับ ตัวตัวเมียเกสรตัวเมียอยู่ตรงข้างนะครับเกสรตัวเอ้ยเกสรตัวเมียอยู่ตรงกลางนะครับเกสรตัวผู้อยู่ตรงกลาง นั่นตูมตาดอกครับก็จะติดดอกใหม่ขึ้นมานะครับ ก็สำหรับต้นที่อายุไม่เยอะนะครับอายุยังไม่ถึง ห้าปีผมแนะนำเลยครับอย่าให้เหลือเยอะครับเพราะว่าต้นจะโทรมเอา แล้วก็ผลผลิตสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะครับนะครับนะติดตาดอกไม่เยอะครับแต่ติดลูกนี่เยอะนะครับ ต้นนี้เก็บปลูกเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เอ้ยหกสิบ นะครับก็สี่ปีกว่าครับต้นนี้นะฮะ ช่วงติดดอกใหม่ติดลูกใหม่นะครับต้นฝนก็ผมแนะนำให้ใส่แคลเซียมโบรอนนะครับ ใช้แคลเซียมโบรอนนะครับ แคลเซียมโบรอนตัวแคลเซียมจะเป็นตัวเสริมให้ เป็นธาตุรองที่จะช่วยเสริมให้การติดลูกได้ดีนะครับขั้วเหนียวนะฮะ ติดตามกิ่ง ขั้วเหนียวนะครับการผสมเกสร ก็ไม่หลุดไม่ร่วง หลายคนถามมาเออเออคุณทำทำไมมันเหี่ยวนะครับอายุต้นไม่ได้น้ำไม่ได้นะครับสภาพอากาศไม่ได้นะครับ มีส่วนผสมทั้งมีส่วนประกอบทั้งนั้นครับ ผมพยายามซูมก็ค่อนข้างจะยากหน่อยใช้มือ ประกอบนะครับ กล้องก็ พยายามนะอ่ะ เราจะเห็นได้นะครับเพราะว่าเป็นกล้องมือถือนะเห็นไหมติดลูกตาม ตามกิ่ง ครับ เห็นไหม ตามกิ่ง ติดลูกค่อนข้างเยอะครับ เดือนสิงหาคมได้ลูกติดติดแล้วผมยังไม่เก็บออกดำอยู่นะยังไม่สุกเท่าไหร่นะครับ ต้นนี้ก็ เกสรติด ก็นะฮะ เห็นไหม ติดเยอะเหมือนกันนะครับตามกิ่ง กิ่งหลักนะครับ กิ่งเล็กส่วนใหญ่ยังไม่อยู่นะครับ นะครับนี่คือการผสมเกสรของโกโก้ครับ อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวผมอันนี้ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้อายุหกอายุเท่ากันนะครับสี่ปีกว่าครับ ต้นนี้ก็รู้สึกติดรุ่นติดแล้วหลุดแล้วแล้วหลุดหลุดอีกนะครับตอนนี้ไม่หลุดแล้วนะครับ ก็จะเหลือไว้เดี๋ยวมันจะคัดลูกเองนะครับคัดลูกเหลือเท่าที่นั่นนะครับ ขั้วเหนียวอยู่นะครับขั้วใหญ่ ลักษณะตัวนี้มันอาจจะขั้วเล็กอาจจะหลุดไปนะครับให้เห็นลักษณะลูกนะครับ อันนี้ขั้วเหนียวเห็นไหมฮะขั้วใหญ่ครับ ไม่หลุดแน่นอนครับเนี่ยนะฮะ ขั้วใหญ่อันนี้อาจจะหลุดนะครับขั้วเล็กครับ ก็ประมาณนี้นะครับแก่นแต้เลยเมื่อวานนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู อีกต้นหนึ่งที่ดอกเยอะมากแต่ว่าติดลูกน้อย ครับเดี๋ยวพาไปนะ ว่าจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งแต่ยังต้นนี้ยังประทับใจอยู่ก็คือการการเห็นไหม ผสมเกสร พยายามซูมครับ เห็นไหม ตามกิ่งหลักนะครับ ก็พอสมควรอยู่นะฮะ นะครับคมเกลี้ยงร่องลึกร่องไม่ลึกนะครับนะครับต้นนี้ลักษณะดีนะครับ ลักษณะดีชอบครับ ชอบมาก เนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูต้นนู้นครับ ส่วนต้นนี้คือ ไอ ซี เอส เก้าห้า นะครับ ผมมาลงดินแล้วติดลูกแล้วหลุดแล้วหลุดอีกนะครับแล้วก็ดอกก็หายเพราะว่าใบขึ้นมาเต็มเลยครับใบ ใบกิ่งนะครับเต็มเลยครับ ใบเริ่มเขียวเข้มแล้วก็น่าจะติดดอกใหม่นะครับ พอติดดอกใหม่ผมเชื่อว่ามันจะต้องติดลูกนะครับ ติดลูกได้ดีขึ้นแน่นอนนะครับ ต้นก็ยังไม่ถึงสองปีนะครับ หลุดไปครับแล้วก็มาถ่ายรูปถ่ายดอกให้เห็นนะครับ ต้นไอเจ็ดเก้าห้าครับ ทรงกิ่งทรงต้องแต่งกิ่งอีกครั้งนะครับ มา มาดูต้นนี้ นะฮะต้นนี้ก็เจอปัญหาเรื่องของ เอ่อมวนยุงนะครับเห็นไหมตาดอกเยอะมากเลยครับต้นนี้ตาดอกเยอะจริงๆตาดอกเยอะแล้วก็ติดดอกหลายรอบแล้วนะครับติดแล้วก็ร่วงร่วงร่วงไม่ค่อยติดลูกนะฮะ ติดลูกน้อยมาก เรียกว่าเกสร เอ่อการผสมเกสรต้นนี้ค่อนข้างจะไม่ดีตอนแรกที่ผมบอกว่าอยากจะทำในเรื่องของการ ช่วยผสมเกสรเห็นลูกสุกอยู่นี่ลูกหนึ่งนะครับ ร่องเหลืองแล้วนะครับ ก็เก็บไปโชว์บ้างนะครับ เก็บกินสดบ้างนะครับ หลายคนถามมาว่ากินสดได้ไหม กินได้ครับ เหมือนกระท้อนครับ แต่ไม่นิยมกินนะครับ มันก็อร่อยไปอีกลูกหนึ่งลูกเล็กกินได้ไหมลวกกินเหมือนกระเจี๊ยบเขียวได้ครับ เหมือนเป็นน้ำพริกครับมันก็จะติดลูกบ้างครับ ติดแล้วหลุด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 นะครับ ทรงพุ่มก็จะประมาณนี้นะ รัศมีทรงพุ่มตัวนี้ค่อนข้างจะกว้างนะครับ ถ้าตี ตีจากด้านด้านนี้นะครับ ถ้าตีรัศมีเขาเรียกว่าตีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ก็คือจากนี้ไป นะครับ ไปถึงปลายด้านนู้นก็ประมาณห้าเมตรได้นะครับ นะครับ ห้าหกเมตรนู่นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ต้นนี้สูงท่วมหัวผมแล้วนะครับ ผมร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้ก็ระยะความสูงก็ระดับชายคาเลยครับ ประมาณสี่เมตรห้าเมตรนะครับทะลุขึ้นไปโน่นแล้วนะครับ ร่มเงาดีครับ หลายคนถามบอกว่าถ้าแต่งกิ่งแล้วจะเอาไปทิ้งไหม ก็ถ้าทำปุ๋ยหมักได้ก็ทำแต่ถ้ากิ่ง ถ้ามันมีโรคนะครับ มีเชื้อรา มีโรคไฟท็อป มีโรคที่ระบาดนะครับ ผมแนะนำให้เอาไปทำลายข้างนอกสวนเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีโรคก็ทำปุ๋ยหมักได้นะครับ ก็ปูนขาวหรือ ไตรโคเดอร์มาหรือพอโดนะครับ แล้วก็หมักนะครับ ใช้ปุ๋ยหมักหมักปุ๋ยนะครับ เนี่ยผมไม่เอาใบทิ้งเลยนะ นะครับ เพราะไม่มีปัญหาเรื่องใบ เพราะว่าใบร่วงโดยธรรมชาติ แค่คิดตามหลักธรรมชาติคือถ้าโกโก้นะครับ ถ้า ถ้ามาร่วงโดยธรรมชาติ ไม่มีลิงไปกวาดใบทิ้งแน่นอนครับเนาะนะครับให้ย่อยตามสลายนะครับ ก็จะมีตัวย่อยตามธรรมชาติจุลินทรีย์ต่างๆที่มีอยู่นะครับ ย่อยตามธรรมชาติไป เราจะช่วยย่อยก็คือทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์ตามธรรมชาตินะครับ มาช่วยย่อยนะครับ ก็มาช่วยย่อยนะครับนะฮะมันก็จะย่อยเป็นปุ๋ยให้กับ พืชเรานะครับโกโก้เราก็คือมีโพแทสเซียมสูงอยู่แล้วนะครับโพแทสเซียมก็ไปซ่อมเสริมสร้างครับเสริมสร้างนะครับโพแทสเซียมธาตุ เอ็น พี เค ก็คือตัว P ครับนะครับ เนาะไนโตรเจนก็ไปเร่งเรื่องการเติบโตนะครับ นะ ไหนครับ ฝืนทำทำโกโก้ครับฝากติดตามครับใน Facebook ใน YouTube นะครับถ้าใครปลูกร่วมทางผมก็จะเอาข้อมูลลงทางไลน์ นะครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ